ค่ะวันนี้เราจะมาสอนท
เออแต่ว่ามีหวานนำ
ำอาหารกันนะ
ใช่ไหมเห็นพี่บอกว่า
อุปกรณ์มีดังนี้
คือเรานะ เราคนถึงบาทได้นะฮะอันนี้ก็ต้องลองกันไปนะก็หลากหลายมากมายนะฮะเทเวศ
หม้อสำหรับต้ม หม้อสำหรับต้ม
ผัดไทย ในตำนานกว่า 70 ปีนะฮะนี่
อันนี้จะเป็น
ขออนุญาต
เหมือน
ใช่ไหมครับ
น้ำผึ้ง
ขอบคุณมากครับ
เหนียวเหนียวอันนี้เป็นน้ำเปล่า อันนี้จะเป็น ผงเหมือนกับเพชร ช้อนขนาดเล็กและช้อนตักไอติม ซอสมะเขือเทศ น้ำแดง ที่ใช้เป็นยี่ห้อเฮลซ์บลูบอยก็ได้ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ นม หม้อต้ม ไอศกรีม สำหรับการต้มของใช้ หม้อนี้นะคะ แล้วพอเราบีบออกมา นี่เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก